คักกะลีเนาะ อ๋อ
เลือดจะดกเหรอ
เชื่อว่าหม้อนูนะ
สบายดีสบายดีไม่ได้เหรอจำแจ้วพี่นะ
เอาเม็ดแล้วได้
โอ้มงเดียวเนาะเป็นสาวสามสีเพิ่มไปลึกที่ใด
มันตามได้
เออเอาไม่เอาไม่ดำนะ
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนสบายดีตอนสายๆทุกคน ตัวแอร์วันนี้ ทุกคนจะผ่านจีไปหาเงินกันนะเก็บเครื่องเก็บของไป
อ๋อเครื่องหน้า
นะทุกคน มื้อนี้มาแปลกหมดทุกคนเลยสะพันนี่ซียันไปขึ้นด่านนะสะแอกับบ่ทอนทุกคนเลยสะพันกะเกมเคิงแล้วเรียบร้อย เต็มกระเป๋าบักใหญ่นะเอาเป๋ากระเป๋าพี่เคยทุกคนเลย นี่ ขาตั้งกล้องนะทุกคน เป็นครั้งแรกของสะพันเลย สีลองไปด่านเบิ้งทุกคนเลย เป็นครั้งแรกของสะพานทุกคนที่สิไปด่านทุกคนเลยจักสิเป็นนั่นเลยเลยเพราะว่าโซงนิกาเป็นโซงฤดูหนาวทุกคน ตัวเอเพิ่นโซนไปหน้าไปหน้าว่าก็ก็เลยตัดสินใจลองไปเบิ้งทุกคนเลย สิรอดหรือสิล่วงเนาะสะพานไปด่านนี่ทุกคน ยังบ่เคยไปจากเธอ มีสาวเอแล้วก็บ่ทอนแล้วก็บ่ไล่บ่ประมาณนี้นะทุกคนสะพานก็ยังบ่จักคัก อ่ะนี่ สะพานพร้อมแล้วทุกคนสาวเอบ่ทอนก็มาท่าอยู่เฮือนละ ไป สีออกไปเดินทางคนเอารถสะพันไป ต่อไปนี่ก็ทุกคนจะเป็นเครื่องนุ่งและการ มีแปรงสีฟันแล้วก็สบู่แล้วก็ มีสิ้นผืนหนึ่งสิ้นแต้มไว้อาบน้ำแล้วก็ อันนะผ้าห่มผืนหนึ่งทุกคน เขาเอิ้นใส่เซลๆทุกคนเลย ป้าของสาวเอทุกคน
เดี๋ยวมันเหี่ยวนะ
นะสาวเอก็บอทอนมาฮะแล้วสบายดีสาวเอ
เหี่ยวมาก่อนนะ
สวัสดี
เป็น
ไปเดี๋ยวจะพาจะพาไปนอนหนาวอยู่ด่าน
เป็นได้เลยบรรยากาศอยู่ด่านเลย
สบายดี
เอออุ่นดีเลย
ไปได้ได้
ไปได้
อ๋อ ชอบแบ
ไปไปได้
ไปแล้วแม่บอย
ได้รถแห่เขามาเอาได้บ่
ฮะ
ไปแล้วผม
โอ้ย
ใครอยู่ไหนนะผม
โผล่โผล่ที่เราอยู่ด่านนะ
หมาได้จะปากว่า
บอขึ้นในนี้บอ ทางสบายบอทอนแล้วน่ะ
เป็นย่าไปไม่ได้
หามันมาแล้วเบาได้
บอ ตอนไป
ตอนตอนท่านได้ไปจะทางก็สบายว่ะไปหอดบ้านนั่น
มานะ
พอทอดคนแรกที่ถ่ายเขาเบิ่งไม่บันนี้ครับ ไปด่านครั้งแรกของสะพานนี้ จะเป็นอะไรทุกคน มาคอนเทิร์นแล้วทุกคน
ไล่ไม่ใช่ได้ไงให้ลูกจัก มันอยู่นั่น
เห็นมาแล้วก็เยอะสาวมีตาทุกคน
น่า
ป้าเป็นแต่สั่งเนาะ
จากเชื้อ
จะอ่อนข้ามข่าวด้วยเฮ้ย
กบนี้
ไดนาเมะจะเจอ
เดี๋ยวยิ้มนะ
จะ
เอ้ย
ไปด่านปะนี่
เปลี่ยนท่านเออเนาะ
เฮ้ยอีหลายเด้
แม่แปลก
อีด่านปะ
ไปแปลกเนาะ
แสได้ขึ้นแล้วบอ
ยัง
เอา
ยังปะ
เดี๋ยวปีนี้นะ
เออดมได้ยังวะสิ
เหม็นเน่โต๊ดบัดนี้นะฮะ
สีเม่น
ปิงเมนนะกบไปเนาะ
จะเอ จะอ่อนบ่ให้บ่ฮ้องเนาะ
ถ้าชู้จะสาว
แง่วแง่วอยู่
ก็มีหลาย
สุดงามแท้
อีเขียวเนี่ยซับเลย
<laughs>
ที่เกี่ยวนะทับเลยนะ
ไปไปดันนะ
นะทับนะทับเลยนะ
บ่ไปเออเนาะ
นะทับนะทับนะทับนะ
ชื่อเหรอฮะ
อืม
เหรอ
มาเบอร์ไปหน้ามัน
ทำขี้ส่งเนาะ
บ่หม่อนไปล่ะ
ไปแต่ว่า
อืม ไปทุกคน เตรียมพร้อมเอาเดินทางสะพานถือนาบีบนี่พร้อม
ไป
ยกล้อบ้างนะ
แล้วก็ให้โตไปเติมน้ำมัน
ตอนสีหอดด่านกับผ่านบ้านนะเนาะมันโบดนะหน่อย
โบสถ์ เอิญวันใต้พุทธ
สะพานขี่น้ำมาไล่ทุกคนเลย
เอิญวันใต้พุทธหินเขาเอิญวันบอก
<laughs> ค่ะ ปั่นดินทรายนะทุกคน แข็งถูดินก็ก้าวก้าวเลยเนาะ
เนี่ยเออแล้วไอ้กากากา อยู่ใต้นะมด
ไอ้เด้ออะไรจะคือพายเฮอนี่แหละ นะ
แข็งขึ้นได้ไม่ล้ม
อันลาป่า เบิ่งทุกคนสิให้เบิ่ง ดินทรายหนาอะไรเด้
มันเลิกกับไม่ได้
เออ
เอาแข็งขึ้นไปได้เลยนะ
พายให้เบิ่งอีกได้ไหม
มันชุดยัด
เขาสแอบ่ทอดนี่มาตำหลังทุกคนเพิ่นแหวหานแหวแปลงรถมาหน่อยหนึงออกมาก่อน วาย
ตัดเข้าตะฟังเลย
เฮียนนี่เลย แกนนี่เลย โอ้ถ้าเขาเฮ็ดฮอดพีได้ทาง เลิกเด้เนาะ
เออเขาพุทธกับเอิญมันเลิกเลย
คือสิหลายปีเริ่มแล้วเช่น
พุทธละพุทธพุทธละพุทธมันก็เลยเลิก
อืม
ตอนเขาย่ำฝนรถ ย่ำฝนไปไม่ได้นะนี่
น้ำบ่
เนี่ย
อืม สั่นให้เลือก
สั้นพอดีเรา
เด็ดเด็ด รถเสียงรื่น
เออเล็กนี่
อยากกับ
คอยมาไอ้รถจักรผ้านี่จะฮอดสองชั่วโมง
ที่ลึกเนาะ
เอามาเข้ามันนำปะ
<laughs> เฮาละ เออเอาว่ามาคิด <laughs> สันยางอยู่
กินหมดกิน
<laughs> ปุ๊อ่ะติดทางเลยเนาะ
เคยจะได้ทำยาวแล้วไป แต่เก้ามันแค่นี้มัน
หอนหวยหอนหองละ
ลงปะ
ลงบ่ซะเอ้ยบ่ลงก็ย่าจะตีบเฮ้ย ไป
<laughs> ทำไงอ่ะ
อืม
ดูคลิปกัน
ไปคน บ่ไล่พาลุยน้ำมานี่ เก็บเอาเน็ต
อ๋อ มันรับเล่ละ
บกบก เออ ลงบ่ มาลงมา เฮ็ดบ่ไล่ มาหอดบ้านหางเลยทุกคนที่เห็นในคลิปนะสะพันจะ เห็นอยู่คลิปเขาอ่ะมาโทษนะ สะพันมาเห็นตัวจริงทุกคน อ้าเมย มีเท่านี้บ่เบาไล่ สองห้าหลังคาทุกคน
มัน มันหางสู้มันหลายเนาะ
คือแบบ มีคนพักอาศัยอยู่ว่าเห็นมุง
แล้วเขามาหาสู้หากิน
เออ
มันหางผู้หลาย
ก็มาขาม
บ้านตัวคุณ
เอายังที่มีอีก
มันมันมีเมนท่านเข้าไปเด้อทางทางใด
มาหอดนี่กับเสาพักท่าค่ะบอทอนกับเสาแอกก็ทุกคนได้ยินเสียงรถละบกบกบกมา หมู่บ้านคือว่าบ่ไล่ว่าหมู่บ้านรับแรงทุกคน มันจะเป็นเดินเนาะนี่คือแบบ เอาโง่เอาควายมาเลี้ยงได้เลยนะตัว แอน คักกะลีเนาะ อ๋อ
แรกกับเรือพัดเลย
นี่คนบอกไล่เฮ็ดละ
เต็มกระปุกนึง
ปีนี้เดยวก็มะขามพวกนี้ที่เอามะขามไปไว้กินส้ม เก็ตนะแม่งามไม่ได้นะ
ยาวมะขามเถอะ
เสียงรถบนทอน
นักเรียนยศ
<laughs> สำยนลำนึงละ พอแล้วทุกคน พอทอนคือจะล่องตัวยนนี่เนาะ
มาทอนต้นหากระลงมากระยศเด้อ
<laughs> ไปแล้ว
ว่ามึงเคบมาแต่ไซเนาะว่ามึงเคบ
<laughs> หอนเรียบร้อยทุกคนเอ้ย ป้าเมยแต่ทุกคน เมยนางรถนะกระพันสีมาใส่เอาเพิงบอรถ บะหมอนอยู่ตู้มันทุกคน
โต
ตู้
โอ้ยตัวยันลายเอ้ย
มันถือมีทุกคนเข้าผม
เฮ้ยเก่งดอกน้อยโนบ้านนี่นะ เออไม่ได้ว่าเลย บ่เออมันมีแม่นแม่ คำว่านนี่เฮ้ย หมูนะอีตาลตู
น้ำใสเนาะ
เข้าไอ้ทางน้ำมันนั่นเลยมันพยายามกลับมันโมเลนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นลูกตีน
อ้อขนนกนะ
น้ำกินน้ำอาบอยู่นี่
ใช่ไหมบอล โอ้หมูเดี๋ยวจะดกเหรอ
เชื่อว่าหม้อนูนะ
สบายดีสบายดี
<laughs>
ไม่ได้เหรอจำแจ้วในพานใหญ่
ว่าสิมาตูดสะดอก
แค่ช้าป่าแถวนี้วะ
เออเข้าไปไป
ซาป่าวะ <laughs> งั้นกินข้าวมองเกิดนะ
แก้วป่าแก้วปลากั้ง
เทียบหลังพันนะอ่องถมแทรกง่าย
กูบอกกรุงเทพเลย
ลึกนี้เป็นแล้วนะ
มาสองคืนซ้ำนี้เนาะเดินนึงจะจักซ้ำแล้ว
อ่าโต มอนเขาจะเอาไฟกล้องตัวเสือตัวเมอร์มันนี่บอย
สิงูเผา
มันนี้นะวันนี้เมื่อมันนี้เอาได้ทำบริไซได้ไปดัง
สิเฮ็ดแนวกินกินง่ายทุกคน
อืม
ห้างนี่มันนี้เงินนะ
โอเคจ้ะเอานั่นแหละจ้ะ
เออมาสองปีด้วย
หมดหน่วยหนึ่งก็คือแว่และแบกันยังตายคนก็ตายกัน
เออ
เว้ย
มันทรมาน
เฮ้ยเราหนึ่ง
เบเพิ่น
เว้ยเขาเลย
เฮ้ยเราหนึ่งแอกให้ทำไร
อ่า
สุดบอจะพูดน้อยมันจะพูดอะไร
เฮาเนี่ยไม่ได้คิดว่า
สองปีเนาะ
เฮาเพิ่ม
อง
เราแข่งกันให้ทั้งหมดน้อย
ปีแค่
เคยอย่าเอามีพ่อพ่ออย่าเอามีลงนะ
ตั้งมาม่าผมเส เฮ้ยมอน หาโคเคยำหนาวแล้วปุ๊บลึกเถอะ อืมมอนจากอะไร โขว่าเลยมอนมองโต
โอ้เล่นตัวนี้นะ
เห็นคอยแล้วเนาะ
ค่อยโขเลยเฮ้ย พูดเอาพูดออกมาตัว
น้ำหอนแล้ว
หน้าเป็นเล่นนะ
ต้มมีนะทุกคนเอ้ย
บอ หน้าผมหน้าผมสวยเลย
ดูไปโคล่า
โอ้ยหมดหอสมองตัวโคไปแล้วนะ
เป็นหัวแล้ว
น้ำพอได้แห้งแล้วนะเอาโคยพี่อยู่เทิงมิเตอร์ทำพี่นะ
เอาเม็ดแล้วได้
โอ้มงเดียวเนาะเป็นสาวสามสีเพื่อพี่ลึกที่ใด ปีทั้งร่องท่องร่องคุบทั้งปีนทั้งกาคุบ
อืมจะนอนจะคุยอะ
น้ำทะเล
แล้วนะครับคือที่พานไหลขึ้นหน้านะครับ โหลงโดนป้ากระบงนะ
ตายเลยเด้อ
เดี๋ยวนี้มันเพิ่มมีชุโคมันก็เลยเครียดลายเดี๋ยวนี้
ในทอดเพราะนั้นป้ากระบงนะ เฮ้ย
ยังนั่นในฮอดซ้ำเอาพี่อยู่เทิงพี่
เอ อว่าจะน้ำแห้งก็จะไปโคป้ากระบง
หลายเติบ
ไปเมื่อนี้เขานอนหน้าเนาะเนาะ
แซ่บ นอนก็ได้หาการเครียด
หาแน่ไว้แล้วสิเนาะ
แผนนี้เอาไป โคเขตก่อนเลยดิ
โอ้มอนบ่อนี้เห็ดแบงเอ้ามันการไปล้างได้เลย
ใส่เลยบอลเนี่ย
ที่เดือ
เฮ้ย
ใส่แล้วเนาะ
ขวาเลยไปที่เดือขวาตรงนี้นะ ว่าจะตัดต่อไหมปีล้างเนี่ย
ประมาณใช่ไหม
ขวาอยู่ไปตัดรถสะพานเนาะเนาะโต
สากกระเบื่อเด้เอาลองดู
เตะเตะเอา
แฟนที่ตัวนี้ครับแฟนที่ตัวนี้
คุยนี่นะ
เจ๊จะต่อนะนะ
แฟนใช่ไหม มอนให้แล้วมั้ง
โหซักอุ้งน้ำไม่ถึงแล้วแล้วเนาะเตะต่อ
นั่นแหละตึง
ไม่ได้ไปอีกไม่หมด
งามเอ้ยเจ้าอย่าไล่ลืมหลังน้องงามคำงามผู้ใด
รับก็มี
ขอ
เอา
นี่ได้มาด่านมาสั่นเออบุได้เงียบเหงาอะไร
ฟัง
น้องรับมี
เชื่อเหรอเฮ้ย พันเอาบโลเปอร์เซ็นต์นะเซอร์เนาะเซเซนเซนกระปุนเด่นนี่มีอยู่
ไป
หมาเนาะสักคุณใส่สุด
เฮ้ยเอาเส้น
ไปเลิศจ้ะ
สุดยอดอะสิ
เอาหมกแรบเฮ้ยไม่บอกเยอะเฮ้ยแรบสี่สี่สิบห้าหลังไหนตัวเอาตัวก้อนตัวปลาใช่ไหมเซอร์
เลย
เอาดอกแก้ได้
มันจะหมดแล้วนะ
เอาเอาเอานี่ดำนี้
ที่อัดเอา
เอาเสื้อเอากกคือตู้ท่าน กกนั่นแบ่งไปละกิน
เทคลิปแล้วนะผม
เราจะรู้จะร่อนอยู่เลย
แล้วเราตำเต็ม
ยังมันตามได้
ปิ้งซีนโง่นั่นแต่ว่าบ่ปิ้งซุกคักเลย บ่ได้เฮอหมูกินเด้
ทำไมมันแซ่บเลย
เอ้า
อ๋อบ่ฮอด
ห่อดออะไร
เฮียปเตะอีแล้ว
เดี๋ยวไปวะ
จะรู้ตัวดีน้ำมันนะ
เห็ดหกล้ม
พอ
พอเลย
ไม่ยอกไป
จำเพิ่มบ่
การเล่นเข้าอีก
ทอนตำมาแต่งนะ
มาถ้วยหนึ่งมาตั้ง
ไปที่เลิกก็มีแต่บ่ทอนเนาะเฮ็ดกินเนาะ
มันยากนะพันเลยแซ่บว่าแซ่บเฮากินเลยกินได้
โอ้
มัดก็มีเฮ็ดสองอันนะ
สีเบิ่งดู
ปลาเชื่อปลาไปปลาให้เพื่อว่าน
ปกตินะส่วนนี้น้ำมากระเตาอยู่ชิมปลามากระโฟมอยู่
เดี๋ยวโทยโทย
หายชิมมึงเฮ้ย อืมเข้ม
เอา
<laughs>
<laughs> แม่นอะไรเลย
ลีแล้วผ่านไปประโยชน์อะไร
น้ำต้มมี่สำคัญทุกคน น้ำตวงล่วงสิ ดีอัน ขนาดหม้อน้อยเลยนะคะหม้อใหญ่ก็นี่ก็เต็มอีน้ำ
สลายว่ะเนาะ เอาจ้าบเข้มมาแน่
หมดแล้วหมดแซ่บ
จะฟักไม้เนาะ
เฮ้ยทอดบ่โพย
แข่งที่กระดูกงูนี่
ทอดนะ ทอดไรเนาะ
ก็เท่าจัง
เนาะ เป็นจะเสื้อต่ำแตงก่อนไหม ได้ยังไงเนาะ
แซ่บปิ้งส้มมาแล้วแซ่บ
ส้มเม่น
ไม่เคยกิน สองห่อ
จี้เอา
แมวเมาเมื่อเช้านี้เฮ้ย
คนบ่เมาดอก
ไปเจอที่ไรนะ
อาหารเพลงมันนี่ตำแตง
อาขวัญเลย ที่ลองกินนั่นเบิ่งส้มเม่นทุกคนเลยยังไม่เคยกินจะคือ
ไปตัวไป เอ๊ะบุ้งเขาสองสองก้านนี่บ่เฮ็ดบ่ได้
เมาแล้วไปใช่ไหม
หนังหายนี่
บุ้งเขาสองก้านนี่บ่
คือบ่เมาเบ อ่าพร้อมเลยทุกคน
บ่เมาแล้วเฮากินเมาแล้วเมาเฮากินบ่เมาแล้วบ่เมา
นี่ป่านนี้เด้อ
แมวลองเท่าละเช้านี่
นายบ่เฮ้ย
เอาแต่แต่ละเออไหนเลย
นายเลย
ไหนเลยก็ได้
ตำแตงเนาะ
ซ้ำเลยก็ได้
เออแบบแบบนี้เนาะส้มเม่นนะเนาะ
แน่
ปาดกับตำแตงนะ
ไข่บง
ฟาดเอาเสือมาเกาะเฮ้ย เฮ็ดฟาดเฮ็ดเลย โบ้งโหไม่ได้เอาไม้มัดไปเลย
หักแล้ว
หักละใส่เฮ็ดหักบ่
เอาไปเลยหัก
อ่ามาเลยนะ
อืมแต่มาแต่งแซ่บขนาด
แซ่บบ่
อืม
ไปนอนแล้วเหรอ
ใช่จะบ่ปลอดภัยไปแล้ว
แต่เฮ้ย เจ้าเฮ้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ไง
จีนมาแล้วสับ
อืมแล้วโซเมนที่หมูเฮ้ย
กินแล้วพาเดี๋ยวเมาฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขึ้นไป ขึ้นไปนั่งอยู่เครื่องมือทองแอะแอะอยู่ พันเข้าไหมปะ
อืมที่มึงยกคือบอกมึงนั้นเนาะ
เขาผ่านอีละ
แล้วเข้าไหม
จีบเลย
มาถอนชิมเข้าอีกแล้ว
ไล่กินข้าวของมอนอะไร
อืม
เออซื้อเลือกกินร้านได้บ่
ข้าวมีไหน
อืม
นึ่งข้าวกับมีซุปนี่นะ
กินไปวันหนึ่งเฮ้ย อืม เป็นแล้วไม่ยากแล้ว
จริงจัง
ป้าครั้งแรก
หักคือคน
หักอยู่บ่
มีจะปีจม
มีลุ้นทุกอย่าง
ตู้สะพานมาบ่มา
เราจะทาง
ทางกันยะวะ
เนาะสบาย
ธรรมดาวะ
ไม่ค่อยมากแล้วน้ำฝนเนาะ
อืม
โอเคอยู่ มาฝนมันก็เลยชุบรถ
หมอมอดนี่เพื่อนไป หาฮื้อกับดักทุกคนเลย
ฉีดมันก็เลย ฉีดมันก็ทุกคนเลยตั้งแต่เม่นดันได้ได้ผ่านได้ทุกคนยังไม่ได้ฉีดสักคำ ฉีดมือแรก
มาเพื่อท่ามามอนมาเพื่อมอนท่ากินก็เพื่อหากินข้าวยากทุกคน เลยไปหาฮื้อ หาฮื้อกลับ มาพันมีถึงบ่เรามีเงิน
อืม
เอาจอบยัดยัดให้เขานะ
ผ่านหมอจองสูบน้ำแตงคือแม่นบ่ สูบน้ำเด้อ
อืม น้ำโบย
มันเนาะ
ได้เยอะเชิญถึงนี้ก็ได้เยอะเชิญถึงนี้ก็ได้ไม่เดียวนิดเดียว เจอข้างในผมว่าอันนี้ก็ได้ได้หนึ่ง หาไปซีเก้กับเก้ ตอนคุณสีฟ้าพี่เชิญทำของผมหลายหุ่นเลยแล้วเฮ้ยหมดตัวเล็บ ฟาดเลยนะ
คือไฟอะมัน
ว่าพี่ตายไม่เล็บ เอาไม่ตาย
ไปทุกคนได้เวลาไปหาใส่กับดักหนูบ้านนี้นะ
นะต่อแล้ว ตัวกับเล็บมันเดียวนึง
สิเอาอันกระแลมบอมบอทอดเอิ้นได้เลยว่ะ
แล้ว
กระแลบ
เล็บเล็บมาทอดภาพตัวแล้ว
บาตพันเอิ้นกระแลมทุกคน
ไถ่เพื่อขึ้น
แล้ว
ไป
ขึ้นเด้อจากเดี๋ยวลงมานู้น
สีเอา มันต้นไปเฮ็ดเนื้อมันกะ จะพันตามหลังเขานี่นะ
เอาไปเอาเพื่อคือปลาแล้วเป็นไง
อันนี้นะบ่
บ้าเลยไอ้โตแล้ว ก็ไปเท่าแล้วบ้านำ เดี๋ยว
น่าจะเอาลี่ของหอย
เฮ้ยนี่
บอกอีเนาะ
บ้ากระโตแล้วก็ไปเท่า
นี่เหรอ
เออมันออกน้ำไม้อันนี้บอกเฮ็ดโบสนะ
น่าไป
เออเดี๋ยวนะ ตัวของห้าวมันนะ
กระทั่งว่าทำเห็ดว่าเห็ดนะ
อืม
หาแต่เอิญน่าเห็ดท่านอ้อ
เป็นเป็นป่า
เนี่ย
ตามลาง
ไหม
ค่อยใส่ลางให้บ่พอใส่กินลางก็ได้
มันคือไปแล้ว
ใส่ลงไปหมดทุกคน แอร์สองพันแล้วก็
เดี๋ยวในน้ำเพื่อ เดี๋ยวเจอตรงนี้
กระทอดค่อยได้
นั่นนะ
เดี๋ยวถ้า ไปกินกัน หมายถึงจะว่า
อ๋อไปเย็นไหม
ได้พูดเอาหนังเลย
ที่มันไม่ทำเลย
ที่เป็นแบบเจ็บธรรมดาแบบเจ็บ
เฮ็ด
หนูไทย
อย่าเอาหูลงก่อน
ทางขาทางกระแลม
อ่ะ ก็เริ่ม
หน้ากำพันนะได้หลาย
บ่เอามาใหญ่ๆนะนะเฮ้ย
นี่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 
โอเค
หากเลือกหมักใหญ่เด้อเด้อเฮ้ยเด้อ เอาหมักน้อยๆมันมีแซบได้
น่ะกกมากับบักใหญ่เนาะ
เลือกกินเลือกตาเป็ดนะ
อืม
ไปทุกคนหอดกกกระบกนี่นะแยกทางกัน บ่ได้เอาใส่ทำกระบกนะเอามันคือเก่า สะพันไปนะบ่ไล่ทุกคน ใส่แข่งกันนี่นะเพื่อสิทึ เขาบ่ไล่นะเขาเพื่อว่าหลายนะเขาบ่ทอดเลยเนาะ
ไม่ลืมดันหนึ่ง
บ่ทอดลื่นด่างหนึ่ง บ่ไล่นะฮะ
ไหม
หาหน่อไม้ ไปไฟหน่อไม้เนาะ สารหลาย
ฝ่ายไปฝ่ายผู้หญิงเลยค่อยมีนี่ค่อยมีปืนนะ
เออยานบ่
ยานเป็นคน คอยฝึกยานแบบสมมติยิ่งว่าหมู่เขายังเป็นคนนะนะ
เขาจะมาดงมันเขาย่านเหยียบมันกลับมันหมู่นะนะเขาดงนี่
หกหกในนั้นเขาเคยเห็น
เขาใส่นะบ่ บ่ไลสิเฮาไปใส่ดังแรกทุกคนพันทาอยู่นอน บอนเฮาใส่ก็เป็นอุ้ม
ที่ให้ทุกคนเลย อุ้มเลย
เหลวแล้วไปต่อ ด่างที่สองมานี่ สิเลาะโหยเฮิน เออหนังหูมันน่ะแม่นบ่แบบนั้นนะแถวตะฟัง
คือ คือตะปู
<laughs>
ที่ให้
อย่าว่ามันมาคดนะ ใจนี่บ่
เติมนี่ ชื่อดังที่สองมันนี่ทุกคน
มาต่อด่างที่สองมานี่
เย็นดีน้ำ
มันบ่ถือแดดเลย แต่เก่านะสลุนหนามเนาะ
อืมดูน้ำมันทับมือเจ็บเลยนะ
โอ้ยเคยทับคอยแล้วตอน
มันเว้นปรับตึหนู ฉีกคุยสามารถร้านแก๊บแก๊บย้ายมือซื้อ หายก็ดีดีก่อนเฮา
โอ้ย <laughs> หลายไปแล้วอะไรนี่ เลาะห้วยเลาะห้วย
ไม่ไกล
สมไข่ ป้าส่ง ยุงกระตอมอยู่เปื่อยๆเลาะมาแล้วก็ห้อยหมูคน นี่คือแบบมันหมู่บ้านเฮาเลี้ยงผู้ไว้ให้นะ
กูปีเลยนะนี่อะไร
เออ
มานี่กูปี
นะทุกคน มันดูดอหลีอหล่อเนาะสำจะเฮ็ดหั่ง
มีคนคนนี้ครับคนนี้ ไวแล้วนอนอยู่ไว
เสียงยุง ยันว่าเห็นหอย เห็นทางมัน เอาใส่อยู่เทิง ก็คือเดเปที่ขี้ดินได้
ไปนอน
เออ
นั่นมาแถวนี้
รองเท้าอะไรอยู่นี่ทุกคนเลย ใส่ไปใส่มาแล้วพัดอย่าใส่ดังที่อัน ที่ห้าพัดหามันบ่เห็นทุกคนลืมมันอยู่ดังตัวนั้นอย่างที่สี่ลบไปเอามันอีกสักพันนางไทยนี่ ว่าสิใส่อยู่อุ้มนี่ทุกคน นี่อุ้มนี่ละ ยังเหลือสองดัง ตอนเข้ามานะขึ้นมาทางเส้นนี้แหละ
ไปจะทะเลาะแต่มองก็
มาแล้วทุกคน
มีก็เป็น
อ้อยุงหลาย เหลือสองด่างสุดท้าย
ดีอยู่ เซอร์บอลเซอร์เคอร์
มักใส่ลูกเซยคนนี้
ยังไม่ขึ้น
ด่างนี้หกขนาดบอลใจ อะไรก็ทำการบนเลย ยุงหลายขนาดเนาะค้ำๆเลย เอาไปเอายาอมยุงมาซ้ำ ยุงนะ
เดี๋ยวไปน้องกันน้องจะไปหา
มาตีให้ยุงนะหุ้มพึกๆสิ ไปหูมาไล่จะแดงแล้ว <laughs>
มาเลย กินนี่กับ นี่กระโต๊ะฮอน
อืม เห็นภาพปะ ใส่แล้วเรียบร้อยทุกคนไอ้ด่างสุดท้ายนะ สีไปเลาะหาบอทอนกับเสาเอทุกคนน่าโพดว่ายุ่งยุ่งกินหน้าสะพานเต็มมาเลย แถวแหนกะ ยุ่งหลายทุกคน ขันมันเลย ไป เราลงมาไล่มาตำหลัง กินเองนำก็ตามาไล่ทุกคน มื้อเช้าเราจะได้ดูทุกคนนะเสาเอกับบอทอนก็จะใส่แล้วหรือยัง ของบอทอนนะลื้นด่างหนึ่งของบอทอนเจ็ดด่าง แต่พันมาใส่กับบ่ไล่นี่นะหกด่าง
พอถือมันโง่สวยก็นี้
ห้อยวันนั้นได้สามสี่
จะเป็นเห็นหมูปะ
เทียบแหวมันยักนะยักอีท่านตัวนั้น
เหนียวตัวโคตร
ตัวนั้นนะมันเยียบมันป้าถือป้ามันถือป้าเบอร์เทิร์นป้า
วันนั้นจะได้หาหมูแล้วอยู่
พี่มาอุ้มมาได้ไหม ปะ
ตัวเขาเป็นคนบ้า
หอยหมูนะ
อ๋อต้นคน
มันดูดคักเลยเนาะ
อ่า
เออมันหักกระดูดนี่เถอะ
มันคือแหงเขาก็ชอบลูกนะ
ลูกหลังนี้นะคือคือหลังนี้ คือ
อ่า
ได้เด้มันออกมือนี่
หลังนี้
เดี๋ยวจะเป็น
พยายามก็ไปข้างบนหลัง
อืม เฮ้ย
ยักษ์เปลี่ยนกัน
สะอ่อนนั่นหมูเนาะอืม
โอ้
นะพัน
อืมนี่คือ โคเขตนี่เลย
ได้เด้แต่ยังไงไม่สี่ห้าสี่นิ้วพวกหอยมันนะ
เอาไปเอามากันลืมย่านหมู <laughs> เห็นหอยมันหลายย่านแล้ว
ต่ำอะไรได้มั้งป้า
นะ ยังกินนะ
เอาไปได้เอายุ่งมาใช่
ไม่ได้
ไหนให้ไหน
นะจับนั่นนึงก็ กินน้ำทุกคน ว้าวดังไม่ได้สะพานยานหมู
ลำบากเนาะ
บ้า เอาไปตกห้าแล้วเจอสิกิน เย็นสดชื่น กระหายน้ำมาแต่ถึง ร้อย มีแห้งขึ้นมาคนนี้ ยางมันนี่ก็ไหล ทุกคน มาด่านครั้งแรกกะ เมยเติมแล้วกะโมเติมทุกคนเลย มันลุ้นๆไปแต่ละอย่างนะมื้ออื่นก็ ไปลุ้นนั่น ยามหนูทุกคน อ่ะคลิปนี้กาสะพันกาสีเดขอฝากไว้ซ้ำนี้ทุกคนขอบใจผู้ติดตามและผู้รับชมเอาไว้พบกันคลิปต่อไปทุกคนขอขอบใจ